เป็นหยังอีกมานี่ น้องอิ๋มเป็นนี่ยังลูกพี่อุ๋มเห็นหยังน้อง
โอ้ไหน
น้องอิ๋มเป็นนี่ยังลูก
มันเสียงแว่นตาอิม
พี่อุ๋มเสียงแว่นตาน้องเห็นหยัง
อีหยัง ว่าได้เสียงกะเบิ่งได้ไหม อิมอยากกะสิตัวแต่ฉันเนาะ
พี่อุ๋มนี่เสียงแว่นตาน้องติลูก
ว่าได้เสียง
<laughs> เขาบ่ได้เสียงดอกลูก อีหลาหาเบิ่งดีๆเด้ออีแม่ว่าพี่อุ๋มบ่ได้เสียงดอก
หาแล้วมันบ่เห็น
เอาหาเบิ่งดีๆ หาเบิ่งดีๆดูลูกสำรวจเบิ่งดีๆดูอีหลาไว้ไส
ฉันนั่งกับคนที่สองคนกันคุณว่าเอาไปแล้วไปจะเอาไป หาดีๆก่อนอิมอยากกะสิตัวแต่ฉันเนาะเพิ่งเดิน หาดีๆ
พี่อุ้มไปเอาแว่นตามาให้น้องอยู่นี่เลยเอาไปเสี่ยงไว้ใส่
อุ้มว่าได้เสียง
แม่ซื้อให้คนละอันน่ะนะ ก็ใส่คนละอันสิมาเสี่ยงกันนี่หยัง อีหล่าหาเบิ่งดีๆลูกอีแม่ว่าเขาบ่ได้เสี่ยงดอกลูก
หาดีๆข้ามน้ำตนน้ำโตนี่
เออหาเบิ่งไปหาเบิ่งบ่สุกอันไปลูก หือ มาลูก <laughs> อุ้มผ้าแววหัวเฮ็ดหยังฮะ
อีแม่สิว่า
ฮะอีหล่าหาเบิ่งดีๆดูลูก อีหล่าอย่าฟ้าไปปักปั๊มพี่อุ้มว่าพี่อุ้มเสียงอีแม่ว่าเขาบ่เสียงดอกหาเบิ่งดีๆลูก หาเบิ่งดีๆก่อน อย่าสิให้ไว้หลายแม่ล่ะ
คุณหาดีๆ
อีหล่าบายเบิ่งดูน้ำตนน้ำตนน้ำเสียผาอีหล่ามีบ่ ไปเบิ่งทั้งหัวอีหล่าดูลูกมีบ่แว่นตาเอาข้ามเบิ่งหัวอีหล่าดู <laughs> อีหล่าเห็นไปลูก <laughs> เห็นไปลูก แม่นบ่แม่นแว่นตาที่อีหล่าตามหาบ่ แม่นบ่ลูก <laughs> ใส่เบิ่งดูบัดนี้อีหล่าใส่เบิ่งดู เร็ว ใส่เบิ่งดูลูกโอ้ยเนาะนั่น เห็นแล้วบัดที่นี่เศร้าไห้เศร้าบัดที่นี่ โอเคเนาะ เห็นแล้วเนาะ